กลับนั่นจะตกกับรายการไม่โก๊ะKori FushiNo ผมจะมารีวิวปืน MK สิบหก แบบเวอร์ชันอัปเกรดเต็มสูบไปเลยนะครับผม ในการระบบกันในเกมที่ชื่อว่า DEADFRONT นะครับผมว่าปืนกระบอกนี้เนี่ยมันจะทรงพลังขนาดไหนรูปไปในไม่กี่นาทีไปรับชมกันเลยครับ ก็จะรับชมผมก็อย่าลืมกดปุ่ม subscribe ช่องผมด้วยนะครับมันจะเป็นการทำให้ผมนั้นมีกำลังใจในการทำคลิปขึ้นเลยนะครับขอบคุณมากครับ มาเดี๋ยวเราทำการเริ่มรีวิวกันเลยนะครับผมอันนี้ผมอัปเกรดแบบเต็มแล้วนะครับผมเต็มสูบเลยนะครับผมหมดงบไปประมาณก็เกือบ สามพัน กว่าๆนะครับนี่เลยจะประมาณนี้เลยนะครับ นี่อัปเกรดแบบเต็มสูบนะครับ หมดไปเกือบ สามพัน นะครับ นี่ ยิงโคตรมันนะครับ ทั้งมันทั้งรัวเป็นปืนที่ยิงแล้วมันที่สุดนะครับในบรรดา Assault Rifle นะครับ แต่ถ้าจะให้ใช้ เอ็ม สี่ นี่ผมยกให้กระบอกนี้เลยนะครับในบรรดา Assault Rifle นะ อ่าแต่เสียดายมันมีแค่สองบอกแล้วผมก็ค่อยๆรีวิวทีละกระบอกเลยนะครับนี่เราจะมารีวิว เอช เค นะครับผมนี่บรรจุกระสุน สี่สิบ ลูกนะครับผมพบลูกกระสุนสำรอง เท่าไหร่วะหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ลูกนะครับเนี่ยบรรจุเยอะมากครับผมแล้วก็ใช้งบประมาณเยอะอยู่นะครับผมก็ประมาณ สามพัน กว่าๆนะครับผม แบบรวมๆเลยนะ สามพัน กว่าๆนะครับ เนี่ย ปืนมันนิ่งนะครับผมทั้งนิ่งทั้งแรงในเวลาเดียวกัน อ่า นี่ประมาณนี้เลยนะครับผมอันนี้ผมเล่นแบบโซโล่นะอ่า จะได้รีวิวแบบ ชัดๆสดๆนะครับ ซอมบี้มาเป็นฝูงก็ไม่หวั่นยิงระยะไกลได้นะครับปืนมันนิ่งนะครับผม นี่ประมาณนี้เลยนะครับผมปืนมันนิ่งมาก โอ้โหสุดยอด ยิงไอ้ตัวเกาะสบายๆครับผมตัวเกาะตายง่ายตายเร็วนะครับยกเว้นไอ้ตัวแดงมันจะมีตัวแดงด้วยนะต้องระวังนะ โอ้ หาขึ้นมาได้เดี๋ยว จุ เอ้าลูกหมดโทษที หนึ่งนะ จุ มาว่ามา โอ้ยเกือบตาย เอาอยู่ไหนเนี่ย เอาอยู่นี่ มืดมืดมืด เวลาเราเกือบตายแม่งมันจะมืดนะครับหน้าจอมันจะมืด ตายิ่งจะถั่วอยู่โอเคเวลากลางคืนแล้วเดี๋ยวซ่อมรั้วก่อนนะครับผม รีวิวยาวๆแบบสดๆนะครับวิธีการยิงไปเลยนะครับผม อ่า เราก็ยิงตามไป สาดตามไป easy money นะครับโห พออัปเกรดเต็มปืนเนี่ยกลายเป็นปืนโกงเลยนะครับ เอช เค จุ มามามา สาดไป yeah ลอยเว็บ ปืนมันนิ่งจริงๆไปบอสบอสบอส ทำไมบอสไม่มีโมเดลโผล่มาเลยวะ <laughs> โหยิงบอสทีเลือดไหลเป็นน้ำอ่ะคิดดู ดูดิโอ้โห ปืนอย่างโกงนะครับ ยิงอย่างมันบอกนี้ นะผมยกให้เป็นปืนที่ เอ่อเป็นปืนโปรดปรานของเกมนี้ไปเลยนะครับปืนมันนิ่งจริง เนี่ยโอ้โหระยะไกลยังแม่น นะครับยิงได้สบายๆ easy easy money อ่ะบอกเลย นะครับ นี่ มาว่ามาโอ้โหแป๊บเดียวหมดแล้ว มาเติมลูกก่อนนะครับ ปืนนิ่งจริง เนี่ยเห็นไหม อ่ะ โอ้ปืนอย่างนิ่งอ่ะอัปเกรดเต็มมันเนี่ย หมดไป สามพัน กว่าๆแบบรวมเลยนะ นะครับ สามพัน เศษๆมั้งถ้าจะไม่ผิดนะครับ สามพันสองร้อย สามพันห้าร้อย เนี่ยแหละ นะครับ ถ้าผมนับไม่ผิดนะ <laughs> ถ้าถ้าถ้าคำนวณผิดก็ขออภัยด้วย นะครับเพราะว่าผมไม่ได้จดไงไม่ได้จด ไม่ได้จดราคานะครับเพราะว่าอัปเกรดรอบแรกนี้ก็ปาไปให้เจ็ดไอ้เท่าไหร่อ่ะ เจ็ดร้อยหรือพันสองนี่แหละถ้าจำไม่ผิดโอเคกลางคืนแล้ว เต็มตัวบอก มันมัน มินิการสองก็บอกก็เอาอยู่นะครับ ปืนทำมาหากิน จุ นี่ <laughs> ปืนมันนิ่งจริงนะครับ อย่า มาเวฟต่อมาเวฟต่อมา เมื่อกี้บอสไฟไปแล้วแต่โมเดลมันไม่ไม่โหลดอ่ะโอ้เสียดาย เฮ้ยยิงระยะไกลแบบโคตรคมโคตรโกงอ่ะบอกเลย เฮ้ยเอ้าลืมลืมเติมลูก ตายแล้วตายแล้ว มาว่ามา ที่รักเธอมีไหม จุ เฮ้ย อืม หมดยัง โอเค ต้องเติมลูกกระสุนตลอดเวลานะอย่าลืมด้วย เพราะว่าเราเราไปสาดมันไง สาดเพลินก็เสร็จดิ นี่ โอ้โหปืนโกงจริง นิ่งจริง นะครับ อย่า <laughs> easy easy money บอกเลย เห็นไหมโอ้ผ่านด่านโคตรง่ายนะครับผมซ่อมกำแพงก่อนอืมมาต่อ สาดไป นัวนัวรัวๆ นี่ โอ้โห ยิงนิ่มมือ อย่า มันจริงๆนะกระบอกนี้ ยกให้เป็นอีกกระบอกหนึ่งที่แบบ ใช้แล้วถูกใจถูกใจจริงๆ โจะเข้าไป จดๆไป มีแรงกันไม่ได้กันหมดกระสุนหมดระหว่าง reload ก็ไม่ใช่ปัญหานะครับ เราก็ยิงแทนได้อยู่ ไหวไหมหนุ่ม โจะโจะไป โจะ easy money ครับ เฮ้ยกระสุนจะหมด มาว่ามา ของผีต้องหายอะของผีต้องหายอะหายไปในพริบตา จุ ชิวๆครับ เย้ โอ้โห จุลูก ต่อต่อต่อโคตรมันกระบอกเนี้ย ยิงไป อ๋อโอ้โห หมด ตายเรียบนะครับ หมาอย่างมดอะ จุ เริ่มไม่ทันละ สวย ครับก็ประมาณนี้เลยนะผมสำหรับการรีวิวปืน เอ็ม เค สิบหก นะครับผมใครมีข้อมูลเพิ่มเติมอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับก็อย่าลืมไลค์แชร์แล้วก็ subscribe ผมเพื่อผู้ชมใหญ่ผมทำคลิปต่อแล้วก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับโอเคที่ไปกันดูเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมไลค์และ subscribe ด้วยนะ